วันนี้ sustainability เนี่ยเป็นความท้าทายที่ให้ทั้งโอกาส นะครับแล้วก็ความเสี่ยง คนที่ไม่ทำเนี่ยคือรับความเสี่ยง แต่คนที่ทำเนี่ยถ้าเราใช้โอกาสได้ดีเนี่ยจะเป็นการ differentiate ตัวเราจากคนอื่น แล้วมันจะเป็นการเติบโตอย่างยั่งยืนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรวันนี้ ที่ทั้งอยู่ใน MAI และที่จะเข้า MAI หรือองค์กรข้างนอกเนี่ยผมคิดว่าการที่จะปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้อง แล้วก็รับกับความยั่งยืนหรือ sustainability เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ความท้าทายก็เป็นเรื่องธรรมดาขององค์กรขนาดกลางขนาดเล็กก็คือเรื่องของ resource นะฮะคนที่อาจจะ ยังไม่รู้ไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จำนวนคนที่จะมาทำเรื่องของ sustainability แต่ once ถ้าเรา drive เขาได้แล้วเนี่ยเขาจะไปเร็วมาก และเราจะเห็นผลที่เรียกว่าชัดเจนรวดเร็ว แล้วก็เป็นทิศทางเดียวกัน DLCP เนี่ยผมว่าเป็นหลักสูตรที่ดีนะครับ ดีมาก ๆ เลย คือ IOD เรามี DCP อยู่แล้ว ซึ่ง DCP เนี่ยเป็นเรื่องบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ และการทำงานของบอร์ด วันนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ในเรื่องของ สภาพแวดล้อมในการทำธุรกิจ ความท้าทาย disruption ที่เกิดขึ้น เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง ผู้บริโภคที่เปลี่ยนเร็วกว่าเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็ sustainability pressure เนี่ยผมคิดว่า ตัวนี้ มันจะมาต่อยอดจาก DCP นะครับ เพราะว่าใน DLCP เนี่ยสิ่งที่ทำให้เห็นก็คือเราเห็นภาพกว้างแล้วเราเห็น foresight เราเห็นไปในอนาคตแล้วว่าวันนี้การเปลี่ยนแปลงทั้งหลายความท้าทายทั้งหลายเนี่ยกำลังเข้า มาใน มิติที่รุนแรงขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ อันนั้นเราเห็นความคาดหวังของ stakeholder ต่างๆนะครับ เดิมเนี่ยเราบอกว่าเรา maximize shareholders value แต่วันนี้ไม่พอแล้ว stakeholder ต่างๆ มีความคาดหวังจากองค์กร เพราะฉะนั้น foresight ที่เราเห็นเนี่ยทำให้เราต้องมาเตรียมตัวรับกับสิ่งนั้น แล้วการที่เรามาได้ revisit ตัว purpose และ strategy ขององค์กรเนี่ยทำให้ผมว่ากลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยมันกว้างขึ้น มันครอบคลุมทุกๆ stakeholder แล้ว กลยุทธ์ใหม่ถ้าบริษัทสามารถที่จะ formulate ออกมาได้เนี่ยมันจะช่วยตอบโจทย์ financial impact แล้วก็เรื่องของ positive impact หรือ impact ต่อสังคมได้ อันนี้ผมว่ามันจะนำมาซึ่งความยั่งยืนขององค์กร